สวัสดีครับ ศอรสขอรายงานสถานการณ์ ปัจจุบันให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ หลังจาก ที่ผ่านมาเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พระท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงเหตุผลและความจำเป็น ที่ รัฐบาลจำเป็นต้อง ยกระดับ การบังคับใช้กฎหมาย ในการดูแลการชุมนุม ซึ่งมีการขยายตัวออกไปก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ ด้วยการ ขยายพื้นที่ ของการประกาศบังคับใช้พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายใน ออกเป็น ครอบคลุมพื้นที่ทุกเขตของกรุงเทพมหานคร นะครับจะและก็เพิ่มเติมไปที่จังหวัดนนทบุรีทั้งจังหวัด จังหวัดสมุทรปราการเฉพาะอำเภอบางพลี และจังหวัดปทุมธานีเฉพาะอำเภอลาดหลุมแก้ว ที่ผ่านมาศอรสก็ได้ประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการ ดำเนินการเรื่องข้อกำหนดรวมทั้งประเด็นต่างๆที่จะใช้บังคับกฎหมายบังคับใช้กฎหมายเพื่อสอดรับกับการขยายพื้นที่ดังกล่าว นะครับในเบื้องต้นขณะนี้ได้ข้อสรุปที่ศอรส อยากนำเรียนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ได้มั่นใจ ในการทำงานของเจ้าที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกจำนวนมากหลายล้านคน นะครับที่ยังต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่ดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรก ศอรส ยังคงภารกิจเป้าหมายหลัก ในการดูแลให้ รัฐบาลสามารถเข้าใช้พื้นที่ทำเนียบรัฐบาลในการบริหารราชการได้ พรุ่งนี้จะมีการเปิดประชุมสภา นะครับเพื่อ อภิปรายไม่ไว้วางใจ ศอรสก็จะดูแลเส้นทางต่างๆเพื่อให้รัฐสภาสามารถดำเนินการต่อเนื่องได้ นะครับประเด็นที่สองครับ จะเน้น ดูแลเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่ โดยเน้นที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะไม่ปล่อยให้ทุกพื้นที่เป็นพื้นที่ช่องว่าง จะมีการจัดสายตรวจขณะนี้กำลังประชุมเพื่อเอากำลังสายตรวจเสริมของ อำเภอต่างๆในพื้นที่ภาคหนึ่ง สองและเจ็ด ของแต่ละจังหวัดเข้ามาเสริมการปฏิบัติในการออกตรวจ นะครับแสดงกำลังของเจ้าที่ รวมทั้งดูแลในพื้นที่เป้าหมายสำคัญสำคัญทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจะเริ่มตั้งแต่ คืนนี้เป็นต้นไป ประการที่สามครับ กำลังหามาตรการในการกำหนดยุทธวิธีที่เหมาะสม ในการที่เข้าไป เจรจา ตามนโยบายประธานรัฐมนตรี กับกรณีส่วนราชการสำคัญ ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปยึด ไม่ว่าจะเป็นที่กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ กรมประชาสัมพันธ์หรือที่กระทรวงการต่างประเทศ แต่ก็จะเน้น ยุทธวิธีในการหลีกเลี่ยงการใช้กำลังอย่างมากที่สุด ชี้ให้เห็นถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระทรวงสำคัญ ซึ่งจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ส่งผลอย่างยิ่งต่อความเชื่อถือของประเทศเช่นกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญของประเทศชาติเป็นที่ภาคภูมิใจของกับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ปรากฏว่าขณะนี้ก็ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน เข้าไปนะครับยึดพื้นที่ดังกล่าวไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าสามารถปฏิบัติงานได้ ประการต่อมานะครับ เป็นกรณีที่ การเข้าไปยึดในกระทรวงการคลัง นะครับหรือสำนักงบประมาณนะครับซึ่งเป็น แหล่งการเงินและงบประมาณที่สำคัญของประเทศตรงนี้ทำให้เกิดความ สูญเสียนะครับความเชื่อมั่นต่อนานาชาตินะครับที่มีต่อประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในส่วนดังกล่าวนั้นศอ รสก็จะพยายามดำเนินการอย่างละมุนละม่อม นะครับนำคืนพื้นที่ของส่วนราชการดังกล่าว กลับคืนมาให้กับพี่น้องคนไทยต่อไป โดยมีวิธีการที่เหมาะสมหลีกเลี่ยงการปะทะประเด็นสำคัญขณะนี้ทราบว่า ข้าราชการต่างๆไม่ว่าของกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณกรมประชาสัมพันธ์และกระทรวงต่างประเทศเองก็เรียกร้องพื้นที่ของเจ้าที่ต่างๆเหล่านั้นคืนซึ่งวันพรุ่งนี้หลายๆส่วนก็จะออกมานะครับชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่ากรณีการทำดังกล่าวนั้น แทนที่จะเป็นการ นะครับ เพื่อเป็นเป็นการแสดงการมีส่วนร่วมทางการเมืองกลับกลายเป็นการซ้ำเติมถึงความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นต่อประเทศชาติ ประการต่อมาครับวันนี้ศอ รสได้วิเคราะห์ให้เห็นถึง พื้นที่เป้าหมายอื่น ที่แกนนำประกาศไว้ว่าจะไปยึดอีก ทั้งในคืนนี้และพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประกาศไว้ว่า ให้ไปยึดศูนย์ราชการทุกแห่งทั่วประเทศ นะครับซึ่งตรงนี้ฝ่ายกฎหมายเองก็จะต้องดำเนินการอย่างต่ออีกนะครับประการต่อมาครับ เน้นนะครับ ที่จะจัดวางครูกำลังผมใช้ขออนุญาตใช้คำว่านำกำลังชุดเคลื่อนที่เร็ว จากจังหวัดต่างๆเข้ามาเสริมการปฏิบัติและจะมุ่งเน้นการออกตรวจเป็นหมวดหมู่นะครับเพื่อระงับยับยั้ง ข้อ เขาเรียกว่า ข้อที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เช่นการที่จะทำลายป้อมจราจรหรือจะเข้าไปก่ออาชญากรรมในพื้นที่ต่างๆเพื่อสวมรอยระหว่างที่มีการชุมนุมอยู่ขณะนี้นะครับข้อต่อมาครับวันพรุ่งนี้ ฝ่ายกฎหมายโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดยื่นต่อศาล ในการดำเนินคดีกับทุกกรณีที่เกิดขึ้นในวันนี้โดยเร็วที่สุด และประการสุดท้ายครับ ทราบจากการข่าวว่า ขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมหลายส่วน นะครับก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายใจ ในการดำเนินการยุทธวิธีวันนี้ที่กลุ่มแกนนำพาเข้าไปยึดในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วรู้สึกว่าจะเกินเลยในสิ่งที่ได้ประกาศเจตนารมณ์ไว้ เพราะเป็นการก้าวล้ำเข้าสู่ของกระบวนการผิดกฎหมายที่ชัดเจน และส่งผลกระทบต่อบุคคลแต่ละบุคคล นะครับดังนั้นขณะนี้ทราบว่าหลายส่วนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับ ศอ รอ สก็ขอแจ้งนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับท่านสามารถที่จะ เขาเรียกว่าดึงตัวเองกลับได้ นะครับแล้วก็ บางส่วนที่เขาแกนนำหรือบางส่วนที่จะดื้อดึงเพื่อจะดำเนินการ ผิดกฎหมายอย่างไรต่อไปก็ให้เขาว่ากันไปซึ่งก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายตามไปต่อนะครับวันนี้ผอ.ศรสและคณะผู้บัญชาทั้งหมด จะออกไปตรวจเยี่ยมทั้งคืน ในทุกจุดที่มีการ ตั้ง จุดตรวจอาวุธต่างๆนะครับเพื่อป้องกันและที่จะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลว่าจะได้รับความปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวันทั้งคืนและก็ตื่นเช้าพรุ่งนี้ก็จะได้สามารถไปปฏิบัติงานต่างๆนะครับได้อย่าง เต็มที่ครับอันนี้ขอยืนยันในนามสสว่าจะจัดกำลังเท่าที่ทุกส่วนเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ตลอดคืนครับ มีข้อคำถามประการใดขออนุญาตเรียนเชิญครับ